สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมโกดังขนาดใหญ่ที่มีสแปนเครนรางคู่นะครับ มีอยู่ด้วยกันอยู่5ตัวนะครับ นี่ครับเรียกว่ารางคู่นะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะครับเห็นไหมครับ นี่คือเครนนะครับเครนที่มีอยู่5ตัวเป็นเครนรูปตัว A ครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดู โกดังนะครับ เสาของโกดังแห่งนี้เราก็ได้สร้างด้วยเช่นเดียวกันครับ เสาตัวนี้เรียกว่าเสารูปตัว S นะครับสูงแข็งแรงนะครับ แล้วก็ไป สูงสุดตรงนู้นเลยนะครับเห็นรถคันนิดเดียว ตอนนี้เราอยู่ฐานของเครนนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเครนรูปตัว A ครับ เห็นไหมครับ เห็น มีสองรางเห็นไหมเขาเรียกว่าสแปนรางคู่นะครับสองรางเห็นไหมครับ ตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้หลายตันนะครับ แล้วสิ่งที่เราเห็นนะครับเขาเรียกว่าโครงสร้างของถนนนะครับ เป็นช่องตรงกลางเห็นไหมครับที่เป็นซีเมนต์ตัวนี้หนักนะครับ เครนตัวนี้สามารถยกได้อย่างสบายครับ นี่คือรางของเขาครับ รางของเขาเป็นรางขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีอยู่ทั้งหมด4รางเข้าไปในโกดังครับ ทางซ้ายมือเห็นไหม ฐานของเสาเครนนี่ ใหญ่แล้วนู่นนะครับที่สุดลูกหูลูกตานี่ก็คือ เครนอยู่5ตัวครับถ้ายังไงเพื่อนๆก็ทักไลน์กันมาครับสวัสดีครับ